สวัสดีค่ะ วันนี้สำรับกับแมวมีเมนูมาเสนอ สังขยาใบเตย เอาไว้ทานกับขนมปัง เรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบเราก็จะมีใบเตยคั้นสด 200 กรัม ไข่แดง 4 ฟอง แป้งข้าวโพด 40 กรัม กะทิ 300 กรัม น้ำเปล่า 200 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม นมข้นหวาน 90 กรัม เกลือ ครึ่งช้อนชา ทีนี้เรามาแยกไข่แดงกันค่ะ แล้วก็จะใช้วิธีนี้เนาะ ถ้าใครไม่สะดวกก็ใช้มือก็ได้ แต่แยกอย่างนี้ก็จะสะดวกกว่า แยกออก ใช้เฉพาะไข่แดง ไข่ขาวไม่ใช้นะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมคั้นใบเตยกัน โดยใช้ใบเตยสด 40 กรัม น้ำเปล่า 200 กรัม ใส่เครื่องปั่นไป แต่เราก็จะปั่นเขาให้ละเอียดเราปั่นเขาเริ่มละเอียดแล้ว เราก็จะเปิดเขาออก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมากรองเขาลงผ้าขาวบาง เพื่อคั้นเอาแต่น้ำเราก็จะบีบเขานะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้ใบเตยคั้นสด เรามาผสมส่วนผสมกัน อันดับแรกเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยไข่ไก่ 4 ฟอง ตามด้วย เกลืออีกครึ่งช้อนชา เราก็จะคนส่วนผสมไข่ไก่กับเกลือน้ำตาลทรายให้เข้ากัน ให้น้ำตาลทรายจนน้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายแล้วเราก็ตามด้วยนมข้นหวาน 90 กรัมลงไป แล้วเราก็จะคนนมให้เข้ากับส่วนผสม ค่อยๆคนไปนะคะ ตามด้วยกะทิ 300 กรัม น้ำเปล่า 200 กรัม คนให้เข้ากัน พอเขาเริ่มเข้ากันแล้วเราจะทยอยใส่แป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ คนแป้งกับส่วนผสมที่เหลือให้เข้ากันใส่ไปหมดเลยทีนี้ คนไปจนเขาเข้ากัน พอเขาเริ่มเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ขั้นตอนสุดท้าย น้ำใบเตยคั้นสดลงไป อันนี้ใช้แต่น้ำใบเตยอย่างเดียวนะคะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะมากรองเขาด้วยผ้าขาวบาง กรองเพื่อให้เนื้อสังขยาของเราเนียน เสร็จแล้วทีนี้เราไปตั้งน้ำค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดเราก็จะยก ส่วนผสมของเราเมื่อกี้นี้ลงมานึ่ง แล้วเราก็จะคนเขา คนไปเรื่อยๆ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาเหนียวและข้น จะใช้เวลาในการกวนประมาณ 20 นาทีค่ะ สีสวยแล้วค่ะ คนไปเริ่มเหนียวแล้ว ดูว่าเหนียวพอใช้ได้ค่ะ พอเขาเหนียวแล้ว ก็ จะเสร็จ เริ่มเหนียวเริ่มข้นละ เสร็จแล้ว สังขยา ใบเตย เทลงถ้วย พร้อมเสิร์ฟ ขอบคุณนะคะที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ